สวัสดีครับ ตอบคำถามเกี่ยวกับกฎหมายแรงงานและประกันสังคม EP892 ส่งเมื่อปี 2541 ตุลาถึง 2566 พฤษภาคม ออกจากงานเมื่อ 2566 พฤษภาคมค่ะ ดังนั้นต้องติดต่อประกันสังคมไหม เพราะว่าตอนนี้อายุ 45 ละ หรือว่าไม่ต้องติดต่อหรือว่ารอก่อนคะ การที่เราจะติดต่อกับประกันสังคมนั้น มันต้องมีเหตุให้ติดต่อครับ ซึ่งผมสรุปมาให้ 3 ข้อดังนี้ครับ ข้อแรกครับ มันมีปัญหาจากการที่นายจ้างทำไม่ถูกหรือทำผิดพลาด ทำให้ข้อมูลของเราที่อยู่ในระบบของประกันสังคมนั้นไม่ถูกต้อง ส่งผลให้เรามีโอกาสได้สิทธิประโยชน์น้อยกว่าควรที่จะได้นะครับ ดังนั้นถ้าเรารู้แล้วครับว่ามันมีความผิดพลาดตรงนี้เกิดขึ้น เราต้องรีบติดต่อประกันสังคมเพื่อที่จะเคลียร์ปัญหาตรงนี้ให้มันหมดสิ้นไป ข้อมูลของเราจะได้ถูกต้องนะครับ ซึ่งของคุณมีหรือไม่อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ ข้อต่อมาครับ ขอใช้สิทธิ์ การขอใช้สิทธิ์ขอเมื่อไหร่ ขอเมื่อเกิดสิทธิ์ครับ คุณออกงานเมื่อปี 2566 ซึ่งทำงานมาตั้งแต่ 2541 นะครับ เมื่อออกจากงานมีสิทธิ์อะไรเกิดขึ้น สิทธิ์ที่เกิดขึ้นแน่นอนก็คือกรณีว่างงานเนื่องจากคุณอายุยังไม่ถึง 55 ปี ยังไม่เกิดสิทธิชราภาพ ดังนั้นคนที่ออกจากงานแล้วไม่เกิดสิทธิชราภาพ ขอใช้สิทธิกรณีว่างงานได้ แต่คุณจะต้องมีคุณสมบัติที่สอดคล้องกับกรณีว่างงานนะครับ อันดับแรกส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า 6 เดือนใน 15 เดือน ซึ่งข้อนี้ไม่ต้องกังวลของคุณครบอยู่แล้วเพราะว่าส่งมาตั้งแต่ 2541 แล้วมาออก 2566 และการออกจากงานของคุณนั้นต้องไม่เกิดขึ้นจากการกระทำความผิดครับ และคุณต้องขอใช้สิทธิ์ภายในเวลาไม่เกิน 2 ปี ถ้าคุณออกตอนนั้นแล้วขอตอนนั้น คุณมีสิทธิ์ได้รับเงินกรณีว่างงาน แต่มันเลยมาจนถึงปีนี้คือปี 2568 และเดือนนี้ที่ผมกำลังบันทึกคลิปอยู่คือเดือนตุลาคม มันเกิน 2 ปีแล้ว ดังนั้นกรณีว่างงานไม่มีสิทธิ์แล้วก็ไม่จำเป็นต้องไปขอใช้สิทธิ์ หรือกรณีชราภาพ คุณรอใช้สิทธิ์ แต่มันยังไม่ถึงเวลา ดังนั้นเมื่อมันยังไม่ถึงเวลาหรือว่ายังไม่เกิดสิทธิ์เนี่ยก็ไม่จำเป็นต้องไปติดต่อนะครับ รอเกิดสิทธิ์ก่อนแล้วค่อยไปติดต่อ แล้วจะเกิดสิทธิ์เมื่อไหร่สำหรับกรณีชราภาพ เกิดสิทธิ์เมื่ออายุ 55 ปีบริบูรณ์นะครับ รออีก 10 ปีครับ เพราะตอนนี้ยัง 45 อยู่ 55 เมื่อไหร่ค่อยไปติดต่อ ตอนนี้ก็อยู่เฉยๆ ไม่ต้องทำอะไรครับ และข้อสุดท้ายครับ สมัครหรือลาออกจากมาตรา 39 ซึ่งถ้าคุณจะไปสมัครมาตรา 39 ก็ ไม่ทันแล้ว เพราะคุณออกจากงานมาเกิน 6 เดือนแล้วนะครับ หรือคนที่ เคยสมัครแล้วนะครับ อยากจะลาออกจากมาตรา 39 อันนี้ก็ติดต่อที่ประกันสังคมนะครับ ขอบคุณสำหรับคำถามนี้ครับ และขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม แล้วพบกันใน EP ถัดไป สวัสดีครับ